สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาที่แสดงให้เป็นภาษาไทยบน Windows สิบ ก่อนอื่น คุณควรเช็คว่าใช้ Windows Edition อะไรอยู่ โดยให้คลิกขวาที่ไอคอน Windows ที่มุมล่างซ้าย และเลือก System ถ้าเป็น Windows Single Language Edition คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนภาษาที่แสดงได้ แต่ถ้าเป็น Edition อื่น ๆ เช่น Home หรือ Professional สามารถทำตามขั้นตอนต่อจากนี้ได้เลยครับ เริ่มจากให้คลิกขวาที่ไอคอน Windows ที่มุมล่างซ้ายอีกครั้ง และเลือก Control Panel จากนั้นเลือกที่ Clock Language and Region คลิกที่ Language ในตัวอย่างนี้ ผมต้องการเปลี่ยนภาษาที่แสดงให้เป็นภาษาไทย แต่ยังไม่ได้ติดตั้งภาษาไทย ให้กด Add a Language เลือก Thai และกด Add ต่อมาเลือก Options ที่ภาษาไทย เลือก Download and Install Language Pack กด Yes Windows จะเริ่มการดาวน์โหลดและติดตั้ง Language Pack ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เมื่อติดตั้งเสร็จให้กด Close จากนั้นกด Options ที่ภาษาไทยอีกครั้ง และเลือก Make this the primary language กด Log off now และ Sign in เข้าใหม่ เท่านี้ภาษาที่แสดงก็เป็นภาษาไทยแล้ว ถ้าต้องการเปลี่ยนกลับให้เป็นภาษาอังกฤษ ขั้นตอนและวิธีการก็เหมือนกันกับก่อนหน้านี้ ผมขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไร สามารถโพสต์ไว้ได้ที่ด้านล่างครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ